มองหน้าเก๊กหรือมึงอ่ะเอ้ยพูดเล่น เดี๋ยวไม่เอา จัดการเลยสักทีพวกมึงเนี่ย มันตัวทวงพวกกูนักหนาเนี่ยกูกำลังแกล้งคนอื่นอยู่ยังสนุกเลยไอสัตว์ตาเขียว มาพระเอกมาแล้ว มองที่อะไรสัตว์ กระโดดเตะเตะก็ไม่โดน
มึงทำไมลงมา มึงเป็นห่วงกูมึง
โกรธนะเว้ย จับกูหัวกูจะมีอะไรกูเป็นแพะหรือไงไอสัตว์
ไอ้ต้อมซื้อรถไปไหนอ่านมา
มึงทำเพื่อนกูแล้วไอ้ลงคอ
อ่านไปไอ้ต้อมมันอยู่เป็น
ลุกดิไอสัตว์ มองเหี้ยอะไร เราเคยเห็นคนหล่อหรือไงแก๊กเหรอไอ้สัตว์
บอกมันเถอะ อยู่กัน
มาดิจะมาก็มาดิ
กูก็เอามันออกอยู่แล้ว
กระโดดเตะแม่งเลย
โง่คือมันกูพูด
หลบได้ครับหลบได้เตะแม่ง
แต่ละคนก็พวกกัน
ไอสัตว์กูจะล้ม
กูที่มันก็หามากินกัน
เอาเลยไหม ด้านหลัง ด้านหลังพ่อไงด้านข้าง โจแวบ หลบได้เว้ย
เขาบอก
โจแวบ
ชัด
กูก็หลบได้
ไปตรวจเล่นๆ
เตะแม่งชนกำแพง จับหัว จับยังไม่โดนแล้วจับได้ไงวะเนี่ย <laughs> โคตรสมจริงดูดีๆ
ตรวจ
ถอยหลัง เดินออกมาอย่างเก๊ก
โคตรมึงระวังให้ที่เตรียมเอาไว้
แต่กลัว
ว่ามึง
แต่ความกลัวมันอย่าง กูไม่เอาแม่งแล้ว
มึงมาทำไมกูได้
มาดิมา เตะไม่หยุดโดนสักนัดเลย จึ๊บโอ๊ยฟาดหน้ากูอีก โอ้ตีลังกา
ปืนก็มีกูยิงแม่ง
นอนดูแดดจ้ากูยัง
มึงเหินแงะ
มึงมาได้ไงเนี่ย
มึงที่ถุงเล็กมามึงจะลองดู
กูนอนต่อดีกว่า
กูจะซัดให้ตาย
มองเชี่ยอะไร
บอกปืนโลดเลย โอ้ยมาบ้าบ้าบ้าเถอะเดี๋ยว
มึงมาดิ
ที่นี่ไปหา
เก๊กเหรอ
ปุ๊บมึงทำงาน
คนเดียวอย่าเก๊ก
ถึงศาลปั๊บ
โตด
มึงไปยังเลยทำศาล
ลุ่มเด็ก
มึงมีหัวโต
ลุ่มเด็กเหมือน
รัฐบาลทำได้ไหม
ห้าว ลุ่มเด็กอย่างกากแต่แพ้เด็กโอ้โห ด้านหลังหรือเปล่า เฮ้ยเอาจริงดิ กูเอาจริง ไปเลย จะไปไหนก็ได้ เถอะแน่ๆกูไม่ทำมึงละ มาดิมาดิ เอา ที่เสียงมาดิ มากันเถอะโอ้ยเหี้ยกูเกือบล้มสะดุดขี้มดเกือบตายทุย
ใช่ไหม ทีก็มันนั่นแหละลูกหนีพ่อมึง
เอ้ยหลบได้เตะหน้าปักไปทีนึง
หนีมึงไปหาแม่มึง ตัวพ่อมึงแท่งกระบาลมันเถอะ มัน
มาแล้ว มา หลบได้เตะ
มันจะตายก็ช่างมันเถอะมันจะบสนุก
อ้าว
ตายหรอก
มานอนอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวกูโดนอีก เป็นอะไรไหม เป็น ของ
เอาละลองดูเถอะ
เอ๊ะอะไรวะด้านหลัง
ห่าง
ด้านหลัง To be continue ทุย ผมจะพาก เยอะมาก เกิน
ไอ้พวกนี้นั่นมีแต่เขาที่เอา
คลิปเนี่ย
ศาสนามันนั่นแหละ
จะพากแต่ผมจะพากแต่ตอนหลังๆนะ
ตายกันตำรวจแกล้งวิสามันทิ้ง ก็ยิงมันทิ้งเฉยๆนี่พอเวลาเขามาจับเขาว่ามันถูก
ผมขอพาก
สามันทิ้ง
แต่ตอนนี้แล้วกัน
มันจะรู้ได้ยังไงเหรอ
นายเก่งไหมไม่
อายุ 15 นาทีพ่อมันก็หา
ฉันไม่ เลย ฉะนั้น
ไม่ใช่ว่าไปทำอยู่มืดมันต้องทำงาน มึงก็พูดแล้ว
ห้ามบูลลี่
ลูกมึงก็เคยที่โดนมันปาดคอ
ห้ามบูลลี่ปัก
เล็กน้อย
กูโดนเด็กโขกหัวตาย
มันใหญ่ ลูกเล็กน้อยน่ะมันจะรู้เรื่อง
อ้าว
ไอ้ตังไหนที่โดน
ดิเอาดิ
ไอ้ตังไปมันไล่ตีไล่ขาไล่ตะคอกไล่ด่าให้หนี
ปัก นอนห่าเลยนะกะเฮ้ยกูโกรธนะเว้ยมองเหี้ยไอเด็กเปรตหน้าส้มเว้ย เออกูหน้าส้มก็ได้ครับ ไปแล้วเว้ย
แล้วอย่าไปอยู่กับมันหรอกผมก็ไม่สนใจแล้ว
เออด้านหลังครับพี่
ไปอยู่กับมันไปอยู่กับลูกมันขาตายลูกยิ่งดี
โอ้ อ้าวชิบหาย
ตา คือโดดทองที่สาว สงสัยวันนี้ยีบ่เข้ามาหรอกว่าคุณเงียบเงียบ
พระเอกมาแล้ว
เข่าแล้ว
เอ้ยหลบอย่างเท่เงียบ
ตังโอ้ย หาเหล้ามากินนะ
หมุน หมุนเตะอย่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา
ปัก
แล้วก็หาหมูมากินเหล้า อย่างนั้นก็
ปัก
สงสัยเมื่อคืนนี้ถ้าโบตำรวจมาไล่
มาดิ
สงสัยตำรวจอาจจะเข้ามาเมื่อคืนนี้
นายโอเคไหม
เพราะว่ายุดปึ๊บ
โหลอยมานี่ไง
มันก็ไม่พูด เนี่ยปึ๊บ
ลอยมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูโดนลูกหลง
เห็นเดี๋ยวจะนี่
ไอ้แดง ไอ้แดงเป็นนัก แม่งมีเขียวด้วย
สงสัยที่โดน
และไอ้ดำมาได้ไงหน้าตาดำนี่ไงชื่อดำอ่ะ
ไปส่ง พอมัน
เออ
ปกติไง
หน้าดำไหมล่ะ
เปิดอยู่ดีๆปิด
หน้าก็หล่อกว่ามึงไหมล่ะ
เสียงหมาเห่าจู้จังหน่อย
ไอ้แห้ง ไอ้แห้งเอ้ย
ทั้งคนทั้งรถทั้งเพลง
เตะ อ้าว โดนนะมึง
บอ มึงยีโทรมา กี่ทุ่มนี่มัน3 ทุ่มที่มันอยู่นี่
อยู่นั่น
มันหยุดเปิดตั้งแต่อีตายอวยตูดรถไปถึงบ้านเจ๊กหนึ่งยังรถมาหมาเห่าโจ้จะรถ
ใค
เรามอง
รร้องเงี้ยว
มามันก็แสดงว่ามันต้องมีตำรวจเข้ามาเพราะว่ามันโดนปีใหม่โทรมาแล้ว
เจอกัน โอ้ กิ้งเป็นลูกบอลเลย
เขาก็เตือนมาแล้ว ไม่ให้มีรอบหนึ่งรอบสองเขาจะจับเขาบอกอย่างนี้
น้ำมันไม่ขยับซะด้วย อย่า เอ้ยอย่าเข้ามา
คืนนี้ต้องใส่โดนตำรวจเรียกเลย
โอเคพวก นายชนะ
เพราะว่าเงียบกันหมดไม่มีคนพูดคนปากไม่มีคนอึคนอือ
ฉัน ยังเศร้า ได้โปรด อย่าทำอะไรฉันเลย
เอง
ทำไหม
ก็รู้เหลียวใครอีบอกก็ดูหน้ามัน
ใช่ เตรียมทำเลย
ไม่รู้อะไร
ตาแดงแล้วเว้ย
มันยกฟ้องมันแล้วมีแต่ใครยกฟ้อง
โทษครับผมบินได้
คิดกัน มันก็ว่าได้
โทษครับผมบินได้
แบบนี้ เฉยๆมันอย่าไปเล่าให้มันฟัง มีใครรู้หรอก มีแต่พวกมัน
อ้าวมาจะได้แดกมาม่านี่มันที่ไหนอ่ะ
บอก
อ้าวมาเป็นแก๊งแล้งเป็นมา
พวกตัว
ฝูงควายที่ไหนวะเนี่ย ไอสัตว์ทำไมมันเป็นรูเต็มเลยวะ
หน้ามันกับญาติกับไอ้ตังนี่แหละจับ ญาติก็ปู่นี่แหละไถมันจะนึก
อะไรนักหนาวะ
คน บ้านเขาก็อยู่ตรง เอ้า จับไอ้แดงนี่วะ แต่ญาติก็ปู่ดิ
พวกแกมันบูลลี่
ที่บ้านก็มีช้างเขาอยู่ก็หนองไผ่ร่วมบ้าน
อ้าว
เขาทีหลังใหญ่
แกพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ๆที่ทางกดกระสุน
หยุดก่อน
ชื่ออะไรอเนกยานอุบล ปู่ว่าเป็นญาติกันกับปู่
ไปไกลๆ
ไอ้นี่ดิ
ไป
ไอ้แดง
อย่างน้อยกูก็ได้นอนแต่แม่งแข็งไปหน่อย
ไอ้แดง จับสองทีสามทีหนึ่งจับอีก
ตานาย
จับจน
หน้าตาเศร้าเลยกู แม่งเรื่องเกิดเพราะไอ้มึงคนเดียว เฮ้ยหลบได้เตะคอหลบได้ หลบได้
เป็นญาติห่างกันบ้านหลังที่บ้านที่มีศาลเขาใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านอยู่ในโคราช
มาดิ 3 ต่อ 1 อ่ะ ไอ้กล้วยแห้งสับปะรด
หลังโลตัสไปจังหน่วยทางไปบ้านอีจัง หลังบ้านหัวแถวนั่นบ้านทาวน์เฮาส์นั่น บ้านหลังใหญ่ๆบ้าน
พวกแกอย่าเข้ามา
อยู่ เป็นญาติกัน
ฉันขอคนเดียวเถอะ
ญาติทางแม่ทางพ่อแกนี่
เอ้ยกูอยู่นิ่งก็ได้ มาเลย ลบปรับ
ก็เสียแน่
ปัง ปัง
ล่างมือจะมดกินมือจะมดตูดมดก้นเนาะ
อ้าว ชาบิบมาชาบาผี
เออล้านวิถีว่าตะล้านจะไป10 ล้านอยู่ล้วนอยู่มือ
ยึบ
ในล้วน18
ยึบ
ล้านมือเหลือแค่บาท
ยึบ
มีว่าตะล้านทั่วๆ
อ้าวพร้อมไหมเออพร้อมอยู่แล้วไอ้สัตว์
อืม
พร้อมเลย1 2 3
อ้าวมึงยิง
ไป
มึงเป็นตำรวจไหม
โดดตู
จับกี่รอบละไอ้นี่
มตีลังกาหนึ่งตลบ
จับ เรือเป็นคดีเศษคดีหนีไปจับไอ้ต้นกระเบก
ตูมตีลังกาหนึ่งตลบแล้วก็หน้าเทียม
มาตั้ง 100 เมตรตัว
อ้าวชิบหายด้านหลัง
เอา
โอ้โหต่อยกูเป็นลูกบอลเลย
กูไม่รู้หรอกเนาะว่าพ่อใหญ่รู้จนพ่อใหญ่ด่าเอา
ไม่ใช่เตะ ต่อย กูเป็น
กูไป
ของเล่นเลย
วันนั้นกูไปพ่อใหญ่ด่าเฮ้ยมันอยู่กับกูเถอะพวกมึงอย่าฝันเถอะว่าจะได้อยู่กับกู
อ้าว ตก ชิบ หายแล้วไงตัว
พวกมึงมีมึงก็ยังให้กูเห็นมั่งหรือ
งั
แต่ว่ามันได้หรือบ่ได้รู้อันพ่อใหญ่ขายที่หลังกูคิดว่ากูจะบ่ได้มั่งเป็นหมาเหงาคนนี้
ทุกแกมันบูลลี่ เสียงหาอะไรวะ
เออเอาเงินไปให้
พระเอกมาแล้วเว้ย
ที่มันไปเดี๋ยวกู
เตรียมตายได้เลยไอ้กุ้งแห้งสับปะรด
ไปดู เอาเงินมาลูกแม่ มึงจะมาเอาถูกได้ยังไง
ชิบหาย part ที่6 aqua animation Present
มึงโอ้ยอิตาลี
aqua
มึงเอากอง
aqua animation
รอด เอา ผ่านคดีนี้เป็นหรือว่ากอง
Present ไม่สนใจกูก็ดี
คุย
มาดิ กระโดดเตะมาหลบปั๊บปั๊บ ปั๊บ
ว่ามึงฟ้องก็ได้
ตีลังกานะทิ้มอย่างห่วยแตก
บอกเอาอะไรก็ไปเกี่ยวกับผู้ใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ย
มึงเอาจักรยานมากูจะ
พูดอยู่
เอาไปปั่น
ได้ไปทำไมให้ผู้ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้มัน
กระโดดเตะหน้าไปทีนึง
กองเดือดร้อน ปืนก็เอาไปแล้ว
ไอ้กล้วย
ออกจากบ้าน
มาดิแน่จริงก็มาดิ
เสียสาร
มาดิ มาดิ
จับ
อ้าวชิบหายด้านหลัง
ไปขายนี่มีเงิน
หลบ
นี่เอาให้มัน
ต่อย
ตั้งไงก็ตั้งไง
หลบ ตาบโดนจับแล้วกู
เอา
อ้าวไอ้สัตว์กูหายใจไม่ออก ทำกูทำไมแต่กูหายใจออก
สี ฝั่งไปขายที่ก็ได้ดี
กูหายใจออกแล้ว
พ่อใหญ่ขายว่า
ดูด้านหลังก่อน
ดีมึงมีเงินป่วยเขา
เจ็บ หลบกระโดดเตะปัก
กูจึงไหน
อร่อยเลยกู
เอา
ไอ้ชาติโคตรน่าสงสารโดนผู้หญิงเตะหน้าตีลังกาหัวทิ่ม
ไอ้เหี้ยแล้วจ้างกระดูกนามัน
กูหลบได้
เรากูก็สนใจ
เดี๋ยว
โดนจับ
ความสมจริงที่
ไว้วางไว้ ว่าตลาดในเหี่ยวเป็น10 ล้านยังเสีย
เตะหน้าเตะพุง
คอยเล่นเจอก็ไป400 เมตรเนี่ยก็เสียจนบ่มีที่เสีย
อ้าวชิบหายกูอยู่ตรงจะด้วย
เฮ้ย มึงอะไรมึงอะไร มึงจะไปเที่ยวพัวพัน
หน้าลูกพี่ก็ลุกขึ้นมาแล้ว
คดีค้าหัว
มึงโดนแน่กู ระบายกับพวกมึงว้ากูนอนสบายจังเลย
มึงยังไป ส่วนไอ้นี่
โอ้ยมึงโดนทำกู
ไปดูสิ
ไม่โดนจ้า ไม่โดนเอ้ยแต่กูจะล้ม
ล้อมหัวกันใน
เอ้ยชิบหายผู้หญิงนอนหลับ
ตุ่มตุ่มตุ่ม
เออ
ออกมาตะป่า
กูโดนเตะ
ไปหาเลย เอาสวย
โอ้ยกูโกรธแล้วนะเว้ย
เอา
เอา
หายมาก
เอา สัตว์พุ่งมาทางกูซะด้วย อย่าเราไม่ได้ทำอะไรนะเพื่อนฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ได้โปรดอย่าทำฉัน
พูดกูสิกล้า
จับหัวกูขึ้นมาทำไม กูเป็นแมลงของมึงอะ
บ่ดู ที่ตอน ไม่มีตังค์ มันขาย
โปรแกรมบูรี
ขาย
เสียงหาอะไรวะ
ขายดูจับมัน
หมุนหลบตบเตะ
พอมันเมิดเงินแล้ว
หมุนหลบตบเตะวะเด้อ
ไปอยู่ตามบ้าน
เอ๊ะ
บ้าน
พร้อมเตะแล้วนะโดเตะตุ่ม เอ้ยหัวโขก
ไปหาช่วยที่
แต่ก็ หินทับไม่เป็นอะไร เออปล่อยแม่งแหละ
แล้ว
ไปลงเว้ย สู่ทางสนุกเดือบจึบ ต่อยหน้าแม่ง ดอนคอนจ้ออะไร
นี่
ตุบ
มันกินได้มันไปกินบ้านเด้มันไม่ได้ทำงาน
ศอก เตะ
เนื้อเนื้อตัวไปพักนึงแล้ว
พลังซุปเปอร์ไซยาวู ลอดช่องเดิม
ว่าตะบ้านนะ
เตะ แล้วผมขอดู
ไม่ใช่แบ่งให้มัน2 ล้านก็หมดเงินไม่ใหญ่ในแบ่งนี้จะกี่ล้าน